สวัสดีค่ะ ดิฉัน อนิสราหนาลี ผู้ใหญ่บ้านบ้านบอน หมู่ 3 ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร น้อมนำแนวทาง พระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ซึ่งเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันระดับตำบล นี่เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดอยู่ในหมู่บ้านบอน หมู่ที่ 3 ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอ 7 กิโลเมตร มีจำนวนครัวเรือนปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด จำนวน 152 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 เส้นทางนี้ มีผลผู้คนรักกันอยู่บนเส้นทางกลางหมู่บ้าน ระยะทาง 400 เมตร ตลอดเส้นทางมีครัวเรือนอาศัยอยู่ 40 ครัวเรือน โดยบริเวณหน้าบ้านของทุกครัวเรือน นั้นจะมีการปลูกพืชผักสวนครัว มีไม้ผล สมุนไพร ไม้ประดับหลากหลายชนิด มีการปลูกอย่างเป็นระเบียบสวยงาม มีการสร้างคลังอาหารชุมชนโดยใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ ซึ่งพืชผักที่ปลูกได้แก่ ชาพู ใบเตย แล้วก็มีพริก พริกขาว พริกขาวเครือเนาะค่ะ แล้วก็จะมีกล้วย มีน้อยนา มีใบยะนาง ทางนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอเนาะค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นพริกอีกเนาะค่ะ แล้วก็ต้นแมงลัก อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพร เป็นไผ่จืดนะคะ เป็นสมุนไพร อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรเหมือนกันเนาะค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นไชยา แล้วก็ข่าเนาะค่ะ มีข่า ตะไคร้ ต้นผักหวานบ้าน ขมิ้นนะคะ อันนี้เป็นขมิ้นเหลือง และก็ต้นผักหวานบ้าน ต้นผักติ้วเนาะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นกระถางยางรถยนต์ จะมีไว้ให้ทุกครัวเรือนที่อยู่ติดถนน ไปจนถึงระยะ 400 เมตร เป็นเส้นของกลางหมู่บ้านเนาะค่ะ แล้วก็จะปลูกอย่างเช่น ครัวเรือนนี้จะปลูกใบผักชีใบเลื่อย และต้นมะนาวจะอยู่ริมถนนเนาะค่ะ ต้นมะนาว อันนี้ผักหูเสือ ผักหูเสือเอาไว้กินกับลาบกับก้อยเนาะค่ะ ของหมู่บ้านเรา แล้วส่วนต้นนี้จะเป็นต้นเชอร์รี่ เชอร์รี่ เป็นออกตลอดเลยเนาะค่ะ สำหรับเชอร์รี่เนาะค่ะ มาจุดทางนี้ก็จะเป็นใบเตย สตรอเบอรี่เนาะค่ะ ต้นสตรอเบอรี่ เรามาถูกช่วงไม่เป็นลูก <laughs> อันนี้เขาจะกล้าข้าวโพดเนาะค่ะ เป็นข้าวโพดที่จะเอาไปปลูก ตะไคร้ อย่างครัวเรือนนี้ เพิ่นจะทำจุลินทรีย์ส่งสังเคราะห์แสงไว้รดพืชผักสวนครัวเนาะค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีต้นลำไยเนาะค่ะ อยู่ริมถนน ต้นลำไยแล้วก็จะมีตะไคร้ สับปะรด เดินเข้าเรื่อยๆก็จะเป็นต้นกล้วยเนาะค่ะ เป็นกล้วยมะละกอจะปลูกเอาไว้ข้างบ้านเนาะค่ะ ริมถนน ส่วนจะเป็นครัวเรือนนี้จะเป็นปลูกในกระถางเนาะค่ะ ในกระถางที่เราจัดเตรียมไว้ให้แต่ละครัวเรือนเนาะค่ะ ก็จะเป็นผักแมงลัก ผักแมงลักเข้าไปริม ขยับไปข้างนอกก็จะเป็นไชยา น้อยหน่า มะพร้าว มะม่วง ขนุน อีกครัวเรือนหนึ่งเนาะค่ะ ที่ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ ตามถนนเส้นของเราที่เราจัดเตรียมไว้ที่จะสร้างให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบเนาะค่ะ ก็จะมีต้นมะยมเนาะค่ะ เป็นมะยมน้อยหน่า ใบตำลึงจะขึ้นบริเวณรั้วเนาะค่ะ ตรงนี้จะบริเวณรั้วเลยสำหรับต้นตำลึง เครือตำลึงเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นลิ้นฟ้า ใบกะเพรา มะพร้าว เข้าไปข้างในก็จะมีต้นมะพร้าวอีกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นกะเพราอยู่ติดกับรั้วเลยเนาะค่ะ กะเพราเป็นป่ากะเพราเลยเนาะค่ะ มาถึงตรงนี้ก็จะมีต้นกระถิน กระเจี๊ยบ จะเป็นขมิ้น เป็นสมุนไพรที่ปลูกปนกันไปในริมรั้วเนาะค่ะ ในข้างถนนเรายังมีต้นตำลึงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จะมีมาเรื่อยๆ จนถึงต้นมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงแก้วเนาะค่ะ มะม่วงแก้ว แล้วก็ถึงจุดที่เราจัดเตรียมเอาไว้ให้ครัวเรือนนี้ก็คือ กระถางยางรถเนาะค่ะ อันนี้ก็ปลูกขิงใส่เนาะค่ะ กำลังขึ้นเนาะค่ะ ขิงกำลังแตกเนาะค่ะ อีกครัวเรือนหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะปลูกเป็น ต้นแมงลักเป็นระยะเนาะค่ะเป็นต้นแมงลักกำลังเพาะปลูกเนาะค่ะเพาะปลูกมาก็อย่างสวยแล้วเนาะค่ะเอาไว้ให้ คน เดินถนนได้กินกันค่ะสำหรับหลังนี้ ก็มี สมุนไพรเนาะค่ะจะมีว่านหางจระเข้ แล้วก็มีปีกไก่ดำ อันนี้แก้เจ็บตาเนาะค่ะตาแดง เจ็บตาแล้วก็จะมีมะละกออยู่ข้างใน ตะไคร้บริเวณข้าง รั้วเนาะค่ะมีตะไคร้ค่ะ สำหรับตัวดิฉันในครัวเรือน ก็ได้ปลูก ผลไม้ พืชผัก มากกว่า30ชนิดเนาะค่ะจะมี ที่เราเห็นอันดับแรกจะมีต้นหมากเนาะค่ะต้นหมากหมากเตี้ยเนาะค่ะแล้วก็จะมีฝรั่งนี่ปลูก50ต้นเนาะค่ะมีฝรั่ง50ต้นแล้วก็ปลูกข่า รอบถนนลงมาหาสวนนะคะมีข่าแล้วก็มีฝรั่ง50ต้นมีเงาะ20ต้นมีกล้วยมีมะละกอ แล้วก็มีต้นทุเรียนอยู่3ต้น น้อยหน่า50ต้น ละมุด5ต้น แล้วก็มีแก้วมังกร10ต้น เงาะ เอาแล้วเนาะค่ะเงาะ20กว่าต้นแล้วก็มีฝรั่งแบบ ของ หงเป่าซืออีก5ต้นเนาะค่ะ ส่วน เราเป็นคลังอาหารเราจะมี เลี้ยงปลาเนาะค่ะมีปลารอบ จะเป็นคลองเนาะค่ะที่เลี้ยงปลาแล้วก็จะปลูกไผ่ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว ต้นมะม่วงเนาะค่ะจะมีต้นมะม่วงด้วย แล้วก็มีไผ่แล้วก็มี ต้นแคเนาะค่ะเป็นผักเป็นต้นแค แล้วก็ ชายา ผักแมงลัก ต้นลิ้นจี มากกว่า30ชนิดเนาะค่ะ มามุมนี้ก็เป็นมุมคัดแยกขยะนะคะจะมีขยะทั่วไป ขยะอันตรายแล้วก็ขยะรีไซเคิล ที่ใช้ในครัวเรือนคัดแยกในครัวมาถึงมุมขยะที่ขยะเปียกเศษอาหารเนาะค่ะเราก็มาทำไว้ใกล้ๆต้นไม้เนาะค่ะ ที่เราขุดแล้วก็ฝังนี่เป็นเพียงกิจกรรมบางส่วนของหมู่บ้านที่แสดงถึงความ ร่วมแรงร่วมใจความรู้รักสามัคคีของคนในหมู่บ้าน และบนเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านบอน จะเห็นได้ว่ามีการสร้างความมั่นคงทางอาหารและยาด้วยการปลูกผักสวนครัวปลูกไม้ผลปลูกพืชสมุนไพร มีการสร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืนด้วยการคัดแยกขยะ ทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ก่อเกิดภูมิคุ้มกันทางสังคมด้วยการสร้างสวัสดิการชุมชน การจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า การดูแลเกื้อกูลกันของคนในหมู่บ้านทำให้เกิดการลดรายจ่ายสร้างรายได้ในระดับครัวเรือน ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนในพื้นที่ปลูกพืชผักสมุนไพรให้ครบทุกหมู่บ้านเพื่อร่วมกันสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยกัน ขอบคุณค่ะ